สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ หก สิงหาคม หกแปด นะครับ ทำคลิปรีวิวเอฟเฟกต์ ห้าศูนย์หก เบส Made in Japan Vintage นะครับ จะเล่นกับกีตาร์นะ ใช้แอมแค่ใบเล็กใบบนใบบนนี้นะครับ ใบเล็กแค่ สาม วัตต์นะครับ ต่อเข้ากีตาร์ของคุณเอ๋นะครับ ก็เดี๋ยว เนี่ยถ้าเอาไฟลงก็เนี่ยครับเห็นชัดไหมสวยมากเลยนะ อ่า เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์กันก่อนนะครับ ใช้งานได้ดีหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกปุ่มปรับให้นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน นะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากผมผมปิดโคมไฟก่อนนะครับ ในเนี้ยมันจะเห็นไฟเป็นไฟวิ่งนะ iPhone เนี่ยมันจะเห็นไฟเป็นไฟวิ่งนะครับ จริงๆไฟไม่ได้กระพริบนะ ไฟอยู่นิ่งๆนะครับ แต่ใน iPhone เห็นเป็นไฟวิ่ง เวลาเราตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่ครับ ให้เริ่มกดจาก Edit พอคุณกด Edit ได้ปุ๊บ นะครับ ใช้แป้นเหยียบสองแป้นเนี้ยเลื่อน ผมจะปิดโคมไฟแต่ว่าตอนนี้มันดูไม่ได้หรอกเพราะว่า iPhone มันจะกระพริบตลอดนะครับ มันแพ้ แอล อี ดี พวกนี้ คุณใช้เนี่ยเลื่อนลงมาไหมครับ นะคุณเลื่อนลงมา ปุ่มที่สี่ อี คิว ผม off ไว้ ตอนนี้คือไฟมันดันกระพริบตลอดใช่ไหมครับเนี่ยมันถ่ายไม่ได้ iPhone เนี่ยนะครับ ให้คุณใช้แป้นเหยียบสองแป้นนี้เป็นตัว cursor เลื่อนนะครับ เสียดายที่ที่ iPhone มันมันไม่ชอบแสงพวกนี้นะ จริงๆมันไม่ได้กระพริบนะครับ กด Edit ปุ๊บ มันจะเลือกขึ้นมาให้เราด้วยว่าจะใช้คอมเพรสเซอร์ไหม ถ้าใช้ ก็กดซ้ายขวาตรงนี้มันจะบวกเพิ่มลบได้นะครับ นะครับ คอมเพรสเซอร์คุณกดไปเรื่อยๆจะเป็น comp หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมลองดูให้ให้นะครับ ถ้าจะเลื่อนตามแนวตรงๆเนี่ย ก็ให้เลื่อนด้วยแป้นนี้ แป้นนี้จะเลื่อนลง นะฮะ ไปเป็นยี่สิบสามแล้ว ตอนนี้เป็นเลเวลนะครับ ในมือถือก็เป็นเลเวลแต่ว่าในในนี้คุณจะเห็นเป็นไฟกระพริบตลอดนะ ตอนนี้จะกระพริบกระพริบที่เดียวคือเลเวลนะครับ พอคุณจะเพิ่มเลเวลก็มาเพิ่มที่อันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยครับมันจะมีปุ่มซ้อนเล็กๆตรงนี้ นะครับ คุณสามารถตั้งแต่ละ patch ให้มันดังเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามใจคุณแล้วมันจะมีแป้นอย่างนี้อะแดปเตอร์ใช้ เก้า โวลต์นะ เก้า โวลต์ ดี ซี นะครับ ดี ซี เก้า โวลต์บวกนอกลบในนะ มิลลิแอมก็ประมาณนี้ห้าร้อย แปดร้อย ผมเหนื่อยนะรีบพูดให้มันไวๆหน่อย พอเรา save เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย แป้นนี้จะทำการเลือก แป้นเหยียบนี้นะครับ ถ้าคุณเหยียบไปเนี่ย มันจะวิ่งไปที่ comp ได้ไหมตอนนี้วิ่งวิ่งไปที่ comp comp เก้า ต่อไปที่ผมเลือกเป็น distortion นะครับ เจ้าแป้นนี้เลื่อนลง กดแป้นนี้จะเลื่อนขึ้นย้อนกลับไปข้างบน จะเลือกอะไรก็ได้ อันนี้เป็นคอรัสนะครับ มันจะมี compressor distortion จริงๆมันไม่ได้กระพริบอย่างนี้นะ ลิ้นพันหมดแล้ว ก็จะมี clean หนึ่ง clean สอง fat slap drive vintage แล้วก็ fuzz แล้วก็ trash นะครับ แล้วก็มาเลือก gain จะเอาเสียงแตกมากแค่ไหนนะครับ อันนี้ เอ็น แซด อาร์ ก็คือ ตัวตัดเสียงจี่เยี่ยมมากเลยเงียบสนิท แล้วก็อันนี้เลือกเป็น Simulate Amp หนึ่งถึงเก้า นะครับ Equalizer ก็ปรับได้ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบ นะครับ Modulation มี chorus flanger synth แล้วก็ octave delay ก็มี delay hall room แต่ละ pattern ใช้ level ควบคุมได้นะครับ ว่าจะให้ดังเท่าไหร่ เมื่อพอใจแล้วให้กด store สองครั้งกดที่หนึ่งกดที่สองจบนะครับอ่ะผมจะกดออกให้ก่อน ตอนนี้มันทำให้ดูไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าเจ้าเจ้าหน้าจอเนี้ยมันกระพริบ iPhone เวลามันเจอไฟอย่างเงี้ยมันจะกระพริบหมดเลย จริงๆมันกระพริบอยู่ที่เอ่อ เอ็น แซด อาร์ แต่ในนี้กระพริบหมดทุกอันเลยนะครับ เห็นไหมครับอ่าเอาละเดี๋ยวมาฟังเสียงที่ผม set up ไว้เลยดีกว่านะ วิธีใช้ก็มีแค่นั้นนะครับ อาจจะพูดรวนมากนะมันเหนื่อย อยากรีบนอน แล้วก็ฟันผมถอนมาทำให้พูดไม่ชัดอ่ะ เวลาเปิดปิดคุณก็ดึงอะแดปเตอร์ออกเลย โปรแกรมที่ผม save ไว้ก็คือ เดี๋ยวไล่กันเลยนะครับ มันจะขึ้นที่ เอ หนึ่ง นะครับ เวลาคุณอยากบายพาสตั้งสายให้คุณกดสองอันพร้อมกันปึ้ง แล้วคุณก็ดีด มันจะเป็นตั้งสาย แต่ไม่ค่อยดีนักนะ มันก็จะช้าหน่อย ขึ้นสายมันช้านะขึ้น B แล้วก็ต้องรอให้จุดอยู่ตรงกลางนะครับ แต่มันจะช้าหน่อยนะครับ ก็เหมือนกับการบายพาสด้วยตั้งสายไปด้วยนะครับอ่ะกดสองครั้งอีกทีหนึ่งก็มาเป็นแป้น เอ หนึ่ง ไปเลยดีกว่าเนาะฟังเสียงนะคลิปการใช้งานมีอยู่แค่นั้นนะครับเดี๋ยวผมเสียบโคมไฟให้ใหม่ ผมผมเหนื่อยนะเลยพูดแบบรัวๆๆอยากให้มันเสร็จเร็วๆนะครับ ผมรู้ว่าไม่มีใครมานั่งทำหรอกแบบนี้ทำเซตกีตาร์ก็เหนื่อยอยู่แล้วยังมานั่งทำคลิปอีกจริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะแต่ผมอยากทำนะ ผมอยากสร้างมาตรฐานไว้นะครับ ให้คนขายทุกคนทำมันจะได้เป็นผลดีกับคนซื้อนะครับ ทุกอย่างก็เป็นผลดีกับคนซื้อทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ตัวผมหรอก ตัวผมคือเหนื่อย แต่คนซื้อจะได้ผลดีครับ โปรแกรมที่หนึ่งนะครับ พี่เอก็คุณเอก็เล่นตัว Les Paul Mac Roland ตัวนี้ใช้ปิกอัพตัวกลางนะครับ ผสม เป็นคอรัสกับ reverb ที่เพราะมากครับนะครับเนี่ยโปรแกรมหนึ่งนะครับ เอ หนึ่ง นะ คุณเอเอาไว้เล่น picking เล่นเล่นคอร์ดก็ได้กด blank ไปทางนี้นะครับ เอ สอง นะครับ จะเป็นเสียงโซโล่ที่มี reverb ผมตั้งไว้ให้นะครับ มันจะออกแบบ blues jazz ด้วย ดู reverb สิครับ กล้องอย่างฮอคือเอฟเฟกต์ถูกๆพวกนี้อย่าไปดูถูกนะครับ เสียงดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเบสหรือกีตาร์เสียงดีหมดครับ นะครับหรือว่าโซโล่แบบเพราะๆก็ได้ ผมเลยไม่ถนัดนะหูฟังมันติด คุณเอ๋กดไปที่สามนะครับอันที่สามเนี่ยผมตั้งว่ามันจะเป็นเสียงวาล์วนะครับเสียงวาล์วอัตโนมัติวาล์ว auto นะครับ มันจะเป็นเสียงแบบนี้ เดี๋ยวผมเอาหูฟังขยับหน่อย นะครับแบงค์ที่สี่นะครับ แบงค์ที่สี่เป็นเสียง clean เล่น funky เล่นบลูอะไรก็ได้ครับ เห็นไหมครับ เอาไว้เล่นแบบ slap back สั้นๆเล่นฟังเล่นสับคอร์ดนะครับ นะครับตั้งไว้สี่อัน บี หนึ่ง นะครับกดไปอันจะเป็น D แล้วมันจะมี A ถึง เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ แล้วก็ บี หนึ่ง บี หนึ่ง เป็นเสียงแตกนะครับอาจเซตไว้ให้แค่นี้นะที่เหลือคุณเอกก็ไปเซตเอาเองได้เลยนะครับ เอฟเฟกต์ใช้งานได้ดีเยี่ยม A บี หนึ่ง ครับ สายเพี้ยน เสียงจะแบบเป็นยุคเก้าสิบนะครับ ยุคแบบแปดสิบ เก้าสิบ นะครับเสียงมันก็จะชัดๆแบบนี้นะครับโอเค รีวิวเอฟเฟกต์แค่นี้แล้วกันนะครับ เวลาตั้งค่าไม่มีอะไรมากนะครับกด edit ปุ๊บ อย่างเงี้ยครับอ่าสมมุติว่า บี สอง นะ บี สอง อ่านะสมมุตินะ ว่าจะไม่ทำทำสักหน่อยดีกว่าอ่ะ ในนี้มันจะเห็นไฟกระพริบตลอดนะครับคุณจะไม่เห็นเนี่ยมันจะกระพริบตลอดคุณจะงงนะ กด edit ปึ้ง นะครับ มันจะขึ้นที่คอมเพรสเซอร์ก่อนตอนนี้ คอมคุณจะเอาไหมสมมติว่าคุณจะเอาคอมแปด นะครับ ถ้าคุณจะเอาคอมเก้าคุณกดตรงนี้เนี่ยครับบวกลบตรงนี้ คอมเก้าเลยไปจะเป็น limited นะครับเออ limit นะครับคอมกับ limit เหมือนกันต่อไปก็เป็น fuzz valve ตามตารางนี้เลย มันจะมีตารางให้ เห็นไหมฮะ แอล หนึ่งละ แอล สอง แอล สาม แอล สี่ กดไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าไฟเห็นกระพริบนะจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้กระพริบอย่างนี้นะกระพริบทีละดวงนะครับ ถ้าเป็น เอฟ หนึ่ง นี่เป็นวาว เสียงดีนะ แล้วอันนี้ก็จะวาวสว่างขึ้น ลองกดไปเรื่อย อ่า R นี่ก็เป็นอะไรนะ R E S O S Reso นี่เสียงอะไรเนาะ มาดูกัน ออกเสียงประหลาด อ่าไปถึงแปดนะ อาร์ แปด แล้วก็ต่อไปจะเป็น ทีนี้ก็จะเป็น ก็ Reso เอ่อ Reso Valve นี่แหละ ถ้าเรากดไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะขึ้นเป็น off อ่ะ off ได้ด้วย off เราไม่เอา ทีนี้พอจะเลื่อนลงมาทางเนี้ย dist เราจะเอา dist ใช่ไหมให้เรากดแป้นนี้แป้นซ้าย ปึ้ง มันจะเลื่อนลงมาที่ dist ละ มันจะกระพริบจริงๆแล้วกระพริบแค่ตัว dist ตัวเดียวนะแต่ในมือถือ iPhone มันจะกระพริบหมดนะครับ มันมันไม่ชอบแสงแบบนี้นะครับ มันรับไม่ได้ตอนนี้มัน เลือกเป็นอะไรก็ได้ก็กดตรงนี้อีกเลือกตรงนี้ ได้ ได้มีหลายแบบ อันนี้เป็น fuzz fuzz เสียงยิ่งดีมากนะ นะก็เลือกไปจะเอาอะไรก็ได้ถ้า off ก็ off ไปนะครับ สมมติเรา เราเอา clean clean สองนะครับ clean สอง ไม่เอาดีกว่าเอาเป็นไดให้คุณ จะได้ให้ดู noise gate ด้วย อ่านี่เป็นไดนะ ต่อไปเราจะมาเลือก gain แล้วก็เลือกลงมาอันนี้ก็กดแป้นนี้ครับ ปึ้งมันจะมาแล้วตอนนี้ gain มันสิบแปดอยู่ คุณเพิ่มให้มันสุดเลย ผมลดหน้าตู้หน่อยนะมันดังมากเลย อ่าตอนนี้แตกสุดแล้ว อ่านะครับ ต่อไปก็มาเลือกที่ตัวตัด noise gate แล้วก็กดแป้นนี้ ปึ้ง มันก็จะมาที่ เอ็น แซด อาร์ ตอนนี้เราใช้อยู่หกถ้าเราไม่ใช้นะมันจะจี่มากเลยอ่าดูนะ เดี๋ยวผมจะปิดออกก่อน จี่สนั่นเลยนะ เห็นไหมครับ noise gate มันทำงานดีมากนะตัดแล้วก็ไม่กินเสียงจริงด้วย ตัดแค่ห้าพอแล้วเนี่ยดีดก็ไม่ไม่กินเสียงจริงมากด้วย โอ้โหเสียง แจ๋วต่อไปก็มา อี คิว อี คิว แล้วก็กดแป้นนี้ครับเลื่อนลงให้มันเลื่อนลงมาเรื่อยๆก็กดแป้นนี้ปึ้ง นะครับเข้ามาที่ อี คิว แล้ว อี คิว มันปรับได้ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบ ยิ่งปรับมากมันจะแหลมคม ผมกดค้างเลยมันก็วิ่งปุ่มกดดีหมดเลยนะครับปุ่มกดใช้งานได้ดีหมดเลยยอดเยี่ยมไม่น่าเชื่อเอฟเฟกต์มันกี่สิบปีแล้วฮะ ยิ่งน้อยมันจะยิ่งแบบเสียงแบบไม่แผดมาก กำลังดี กำลังดีนะต่อไปก็จะเป็น modulation อี คิว แล้วก็เป็น modulation กดปึ้งลงมาตอนนี้มันไม่ใช้ มัน off อยู่ modulation มีให้เลือกมีคอรัสหนึ่ง สองนะครับเราก็ลองเลือกดูกดปุ่มซ้ายมือมัน off อยู่ใช่ไหมฮะ กดเลยปึ้งคอรัสหนึ่ง คอรัสเจ็ดนะครับก็จะแกว่งเยอะ เห็นไหมครับใช้งานได้ดีมาก ต่อไปถ้ากดต่อไปเรื่อยๆก็จะมีคอรัสถึงเก้านะก็จะเลื่อนเป็น อ่าตอนนี้เป็นอะไรเนาะ อะไรสักอย่างเนี่ย คอรัสสองคอรัสภาคสองนะครับไป จะแกว่งเยอะๆกว่าเดิม พอถึงเก้าปุ๊บเป็น flanger นะครับ เสียงเครื่องบินอะนะครับใช้งานได้ดีหมดนะครับ อ่าต่อไปก็เป็นเสียง synth นะครับ synth มีถึงเก้าเหมือนกัน เป็น synth เบสนะฮะ ต่อไปนี่ก็เป็น octave คุณก็เลือกไปอย่างเงี้ยครับ octave ก็เลือกไป ถ้ามาถึงสี่คือย้อนกลับมา octave พี ดี เป็นเสียง octave เป็นคู่ประสานนะ แปลกดี อ่าเอาข้ามไปต่อไปเป็นโหมด delay คุณก็กดแป้นนี้ลงมา เห็นไหมครับปึ้งจะให้มันลงมาก็กดนะปึ้ง delay ตอนนี้เป็น อาร์ หนึ่งก็เป็น reverb นะครับ ถ้าเราอยากได้ delay ก็กดไปหา delay ก็คือตัว D นะครับ กดได้ดีหมดใช้งานได้ดีหมดอ่า delay หนึ่งนะครับก็จะก็เสียงตามสั้นๆนะฮะถ้า delay ยาวก็เก้า เห็นไหมครับแล้วเสียงฮอมันก้องมากเลยนะฮอนะผมจะลองนี่ตัว H ก็คือฮอนะฮอเก้าคุณลองฟังนะโอ้หวานฉ่ำเนี่ยก็อยู่ใน สวยงามมาก ต่อไป เป็นเลเวลของ pad เราก็กดนี่เลื่อนลงมา เราจะเอาแบงค์เนี้ยดังเท่าไหร่ก็ได้ จะให้ดังกว่าแบงค์ที่แล้วก็ได้ แล้วก็ save เอาเองนะครับ สมมติว่าแบงค์นี้เราเอายี่สิบห้าใช่ไหมเราก็กดเลย store กดสองครั้งนะครับอ่าอีกครั้งหนึ่งปึ้ง save แล้วครับ หมายความว่าตอนนี้ Channel Bank บี สอง เนี่ยเป็นเสียงนี้ที่เราเล่น save ด้วยกันอยู่นี่ครับ เอาละครับ สุดท้ายเราจะเช็คว่าเครื่องมัน memory ได้ไหมนะครับ ถ้าเครื่อง memory ได้ เอาปลั๊กออก เอากลับมามันต้องเป็นเสียงเดิมที่เราเซตไว้ เอาออกครับ เอาเข้าครับ มันจะเริ่มที่ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง จะเป็นเสียง clean เสียง clean นะครับ ดูนะเนี่ยมัน save ได้ เห็นไหมฮะ เอ สอง เป็นเสียงโซโล่ที่มี reverb ออกเป็น blue jazz ผม save ไว้ให้นะ อันที่สามเป็น auto wow อันที่สี่เป็นเสียงคอร์ดฟังนะ บี หนึ่ง เป็นโซโล่มีคอรัสเอ่อเป็นเสียงแตะแบบมีคอรัสด้วย บี สอง เป็นเสียงที่เราเพิ่งเซตเมื่อกี้เนี้ยที่ save โชว์ด้วยกันทำด้วยกันนะครับ มันจะไม่มีไม่มีคอรัส โอเค พอแล้วเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินยอดเยี่ยมครับ ใช้งานได้ดีเยี่ยม ขออย่างเดียวให้ใช้อะแดปเตอร์ให้ถูกต้องนะครับอะแดปเตอร์ เก้า โวลต์ นะครับ ดี ซี นะครับ ดี ซี เก้า โวลต์นะครับ ห้าร้อยถึงแปดร้อย มิลลิแอมป์ ช่องเสียบตรงนี้นะครับ in อ่าช่องนี้คือ out ออกแอมป์นะครับ ช่องนี้คือ in เข้ากีตาร์ Zoom Made in Japan นะครับ นี่ครับ ยอดเยี่ยมแล้วครับ สภาพดีนะครับ สภาพดีสมกับอายุ ถ้าเทียบกับอายุสภาพดี โอเคครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ขอ ให้เธอ รู้ ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ
ดาวที่ฉันเคียงฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไรซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้น้องคงตามเธอ